สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เที่ยง 45 นาทีนะฮะ ของวัน พุธที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ อยู่บนสายการบินไทยสมายล์ครับกำลังจะเดินทางกลับไปยังสุวรรณภูมินะครับ จากเชียงรายนะฮะสนามบินเชียงราย ก็ผู้โดยสาร ไม่เต็มลำนะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วง โควิดที่กำลังเป็นกระแสนิดนึงแต่ก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ นี่เป็นบริเวณ ด้านนอกนะครับด้านนอกหอบังคับการบินครับ สนามบินแม่ฟ้าหลวงก็อยู่จากในเมือง ประมาณสัก 15 นาทีนะครับนี่แอร์โฮสเตส boarding complete นะครับ boarding complete ก็คือผู้โดยสาร ครบหมดแล้วนะฮะครบหมดแล้ว
ที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน
เครื่องบินลำนี้ผมถามแอร์โฮสเตสเมื่อเช้าไปไหนมานะครับเขาบอกว่า ไปนครพนมมานะครับไปนครพนมแล้วก็ นครพนมก็เต็มเป็นไง ถามว่าเป็นไงผู้โดยสารเยอะเปล่าคะ เต็มลำค่ะแต่ว่า flight กลับเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วก็สายการบินไทยสมายล์ตอนนี้ก็เปิดเที่ยวบินใหม่นะครับ จาก สุวรรณภูมิไปจังหวัดเลยนะครับผม มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวครับเครื่อง push back นะครับ push back ก็คือดัน เครื่องบินออกแล้วครับเตรียมที่จะ ไปที่แท็กซี่แล้วก็ take off ครับ
Airbus A320-200 To ensure your safety to release lift the buckle flap เพื่อความปลอดภัย over the wings and two in the rear ขอเรียนให้ทราบว่ากรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ไฟนำทางและแถบเรืองแสงที่พื้นจะนำท่านไปยังทางออก และ Please follow the emergency lights เป็นทาง หากมีข้อสงสัย ท่านสามารถสอบถามได้จากลูกเรือนะคะ
อย่างเร็วนะฮะแล้วก็ rotate คือเชิดหัวขึ้นครับ แล้วก็ กัปตันหรือผู้ช่วยนักบินจะสั่ง gear up gear up คือเก็บล้อนะครับเก็บล้อแล้วก็ flap ตรงนั้นคือ flap นะครับ flap ของเครื่องบินนะครับ ก็พอ speed ถึง สักนิดนึงเขาก็จะเก็บ flap ขึ้น เพื่อลดแรง drag นะครับ หรือว่าแรงต้านนะครับก็ turn right นะครับเลี้ยวขวา heading ขึ้น heading ไปทางใต้แล้วครับ นี่ดูวิวของเชียงรายนะครับ ไม่รู้รันเวย์อะไรนะครับ ถ้ารู้รันเวย์ขึ้นก็จะพอจะทราบทิศอยู่ครับ ตอนนี้สนามบินเชียงรายจะอยู่ทาง ขวามือของ เครื่องบินแล้วครับ ผมมองไปเห็น เวสเจ็ตนะครับเวสเจ็ตกำลัง เตรียมที่จะ take off นะครับไกลๆนั่นคือสนามบินเชียงรายนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ รันเวย์21นะฮะทิศ120ใต้ครับเห็นไหม เห็นแม่น้ำกกครับบรรยากาศแม่น้ำกก แม่น้ำกกนะครับ เวสเจ็ตกำลัง เตรียมที่จะ take off รันเวย์สนามบินเชียงรายครับ ก็ไทยเวสเจ็ตก็ เวสเจ็ตแอร์เวย์ก็จะบินตามเนี่ยครับเส้นทาง ตามกันมาเลย ไกลๆนี่วัดห้วยปลากั้งครับนี่แม่น้ำกกครับ แม่น้ำกกที่จะไหลไปลง แม่น้ำโขงครับผมเห็นมองไกลๆเห็นโรงแรมริเวอรี่นะครับ นี่คือตัวเมืองเชียงรายครับ เมืองเชียงรายครับ take off มาสักแป๊บนะครับกัปตันก็ปลด เข็มขัด แล้วนะฮะปลดละ ไปเข้าห้องน้ำได้อะไรได้นะครับสบายๆละ ดูเมฆครับดูเมฆไปครับบรรยากาศเมฆสวยนะฮะ
โดยจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ1 ชั่วโมง 5 นาทีค่ะ วันนี้กัปตันจากศึกค่ะน้องบินผู้ช่วยมิสรุตดิฉันแป้งหัวหน้าห้องผู้ดำเนินเที่ยวบินนี้พร้อมทางลูกเรือปานวาดอิงกี้และชมพู่ยินดีให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Gentlemen, welcome aboard this flight by
แอร์โฮสเตส กล่าวต้อนรับ
Flight Thailand International Airlines
ผู้โดยสารอีกครั้งหนึ่ง
Departure. And for Thai Highway CD 2133 Long Suvarnabhumi Airport.
ผมกำลังมองไปข้างล่างนะครับดูว่า จะเห็นกว๊านพะเยาหรือเปล่าครับ ตอนนี้แอร์โฮสเตสก็มาขายหน้ากากนะหน้ากากอนามัย ขายหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยไทยสมายล์ครับ เห็นกวานพะเยาแล้วครับแฟนรายการกวานพะเยานะครับ กวานพะเยา กวานพะเยาครับแต่ต้องมองไกลๆเลยครับนี่ฮะ ก็จังหวัดพะเยาอยู่ทางใต้
นะคะและ
เชียงราย
เนื่องจาก
90 100 กิโลอะไรประมาณนี้นะครับเห็นแล้ว กวานพะเยา ลองมุมนี้อาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับกวานพะเยาครับ ไกลๆเลยครับไกลๆ เห็นกวานพะเยานี่คิดถึงเพลงหนึ่งของคุณชรินทร์นันทนาครนะครับ เพลงกวานพะเยาผมชอบ ท่อนท้ายของ ครับ ผมชอบท่อนท้ายของ เพลง นี้เขาบอก ห้วงน้ำลึกนัก ห้วงรักลึกกว่าหลายเท่า แม้นรักมิจริงกับเรา อายกวานพะเยาหลายเท่าเอ่ย น่ารักมากครับเพลงนี้ ครูชารีอินทรวิจิตรแต่งเพลงนี้ครับ เป็นเพลงที่หวานซึ้ง โรแมนติกมากๆครับ สายการบินไทยสมายล์ WE 133ครับกำลัง descend ร่อนลง สนามบินสุวรรณภูมิครับ 1,000 กว่าเมตร สมายบินเข้ามาใน กรุงเทพเลยนะครับ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับ อันนี้วัดธรรมมงคลครับ บินเข้ามาแถวสุขุมวิทนะครับสุขุมวิท101ครับ แล้วมองไกลๆก็นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เห็นลมกลั่น บางจากครับบางจาก ทางด่วน ที่บินเข้ามาสมุทรปราการแล้วนะครับ ด้านล่างคือสมุทรปราการนะครับแฟนรายการเราจะเห็นเรือ เดินสมุทรนะครับเรือสินค้าลำใหญ่ๆวิ่งอยู่นะครับ นี่หอ นาฬิกาอะไรหอคอยสมุทรปราการครับด้านล่างนี่ฮะนี่สมุทรปราการแล้วนะครับ เป็นวัดพระสมุทรเจดีย์นะครับ อ่าวไทยฮะ นี่คืออ่าวไทยครับเป็นรายการอ่าวไทยฮะ การบินไทย ไทยสมายล์ตัดเข้ามาอ่าวไทยนะครับ ก็จะออกสู่ท้องทะเลสมุทรปราการ แล้วก็ เลี้ยวเข้าไป landing สนามบินสุวรรณภูมิครับ นี่ฮะอ่าวไทย พระจุลครับ นี่ฮะนี่ป้อมพระจุลครับเป็นรายการ โอ้เมฆบังพอดีเลยป้อมพระจุลฮะ ป้อมพระจุลจอมเกล้าเรา212เนี่ยครับ นี่ทะเลฮะ อ่าวไทยฮะ อ่าวไทยครับเห็น เรือเดินสมุทรอยู่ข้างล่างนะครับ สองลำ ตอนนี้กำลังบิน final นะครับ final เพื่อจะ approach เข้าสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับนี่ฮะ ลูกเรือประกาศแล้วครับบอก เตรียมพร้อมสำหรับการร่อนลงจอดครับ นี่ครับ มองไกลๆนู้นก็ชลบุรีเลยครับ ตอนนี้เครื่องบิน gear down แล้วครับ gear down gear down ก็คือกางล้อนะครับแล้วก็เปิด flap full flap เพื่อสร้างแรงต้านให้กับเครื่องบินฮะกำลังกางนะครับนี่ full flap ไกลๆนู่นมหาลัยเอแบคครับ นี่บางนาตราดครับบางนาตราด ตรงไปนู้นขับไปเรื่อยก็ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเลยครับนี่เส้นบางนาตราดครับ suvarnabhumi นะครับ จากเชียงรายครับ โอ้ landing สุวรรณภูมินะครับ ใส่ reverse ครับนี่ฮะ auto brake ทำงาน เบรกเลยครับเบรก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 
ผู้โดยสารคะขณะมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
นำท่านมาสู่ สุวรรณภูมิแล้วครับนี่ฮะ
ขณะนี้เป็นเวลา 14:05 น.ค่ะ
14:05 น.
เครื่องได้นำท่านมาถึงก่อนกำหนดการ
ครับโอ้โห
35 นาที
โอ้โห
เพื่อความปลอดภัยของท่านและของเด็กขาดนิรภัยให้เรียบร้อยท่านสามารถเปิดใช้งานเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในขณะนี้ค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกเที่ยวบินถัดไปค่ะสำหรับข้อมูลบินไทยสมายล์เส้นทางการบินราคาบัตรโดยสารและรายการโปรโมชั่นล่าสุดท่านสามารถเข้าชมได้ที่ www.thaismile.com
การบินไทยจอดอยู่ครับ เข้าลานจอดแล้วครับ แอร์เอเชียบางกอกแอร์เวย์การบินไทยจอดอยู่ทางโน้นครับไกลๆ เครื่องบินการบินไทยลำนั้นชื่อประภาสีครับประภาสีชื่อเพราะมาก ชื่อประภาสีครับ ใช้เครื่องของ GE Aircraft Engine นะฮะ Boeing 777 ครับเป็นรายการครับลำนี้ Boeing 777 ประภาสีนะครับ ของการบินไทยครับจอดยังไม่ได้ขึ้นบินเลยครับ นี่ประตูเกต B3 นะครับลำนั้นไทยสมายล์ไม่รู้จะไปไหน B2 ตรงนู้น B1 ไทยสมายล์ก็พามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณมากนะคะ ครับผม
มากนะคะ สั่งหยิบน้ำกับขนมนะคะ หยิบได้เลยนะคะผู้โดยสารขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ฮะเขาน่ารักนะฮะเขาก็แจก อาหารว่างให้ไปรับประทาน ครับผม นี่ครับวิวสุวรรณภูมินะฮะ ประตูเกต B4 นะครับไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับตอนนี้ ก็บางกอกแอร์เวย์ก็บินเข้ามาพอดีฮะ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมด แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ ได้เห็นการบิน ของไทยสมายล์เนี่ยบิน เข้ากรุงเทพแล้วก็อ้อมไปทางสมุทรปราการครับมองจากฟากฟ้าลงไปเห็น อ่าวไทย แล้วก็ป้อมพระจุล แล้วก็ล่อนลงสุวรรณภูมินะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ